คำว่ากรรมในแนวคิดของอับราฮัมที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันคือคลื่นความถี่ของความคิดของเราทุกคน ซึ่งถ้าคุณคิดอะไรซ้ำๆแล้วคุณส่งคลื่นความถี่แบบไหนออกไปอะค่ะ มันก็จะดึงดูดสถานการณ์แบบนั้น เหตุการณ์นั้นๆเข้ามา อย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าฉันน่ะมีกรรมเก่า ฉันเลยไม่รวยสักที ฉันมีกรรมเก่าในเรื่องของความรัก ฉันเลยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ซึ่งนั่นแหละมันคือคลื่นความถี่ จริงๆแล้วกรรมในที่นี้ก็คือมันคือความคิดของคุณทุกคนที่คุณคิดแบบนั้น และคุณเชื่อแบบนั้นนะคะ พออะไรที่มันเชื่อที่แบบคุณเชื่อลงไปถึงจิตใต้สำนึกโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกเราเลย คุณก็จะเชื่อไปแล้วว่าคุณจะไม่สมหวัง เพราะมันคือความเชื่อของคุณที่ลงไปถึงจิตใต้สำนึก ดังนั้นต่อให้คุณจะบอกว่าเนี่ยคนนี้เขาเป็นคนที่ดีนะ เป็นคนที่จริงใจ แต่ถ้าคุณอยู่ในคลื่นความถี่ของความกลัว และคุณมีความเชื่อว่าน่ะทำกรรมเก่าไว้เยอะ และฉันไม่ประสบความสำเร็จในความรักในชาตินี้ คุณก็จะเจอแต่คนที่ไม่จริงใจ หรือคุณก็จะไม่มองเห็นถึงความจริงใจของเขา หาหลักฐานมาเนี่ยว่าเขาไม่จริงใจนู่นนี่นั่น เพราะว่าอะไร คุณเชื่อแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณเชื่อแบบไหน การที่คุณมองใครสักคนหรือมองโลก มองสถานการณ์ที่คุณเจออยู่อะค่ะ คุณก็จะตัดสินมันไปเลยว่ามันเป็นแบบนี้